สวัสดีครับ ผมป๊อปจากร้าน OBD SHOP นะครับ วันนี้ได้รับเกียรติจากคุณลูกค้านะครับ ขับรถ Suzuki Swift นะครับเป็นสีเขียวนะครับ วันนี้นะครับ เป็นรถปี 2012 นะครับ เข้ามาติดตั้งสมาร์ทเกจ OBD นะครับ รุ่น TS ZERO นะครับ กับร้าน OBD SHOP ของเรานะครับนี่เป็นรถ Suzuki Swift ปี 2012 ของคุณลูกค้านะครับ ลูกค้าก็ตัดสินใจเลือกนะครับ เป็นเกจนะครับ TS ZERO ตัวนี้นะครับหล่อๆเลยนะครับ ตัวนี้ในรถ Suzuki Swift 2012 คันนี้นะครับ พอร์ต OBD นะครับของตัว รถนะครับ ก็จะเป็นแบบตรงรุ่นนะครับ เป็นปลั๊กตรงรุ่นเลยนะครับ ไม่ต้องตัดต่อสายไฟใดๆทั้งสิ้นนะครับ พอร์ตเสียบของ Suzuki Swift ปี 12 จะอยู่ ด้านในนะครับเฉียงจากตัวเบรกนะครับ ขึ้นไปตรงนู้นนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ก็จะอยู่ประมาณตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ตรงนี้เลย นะครับ ตรงนี้นะครับ นี่คือพอร์ต OBD ของ Suzuki Swift นะ ก็จะอยู่นี้เราแค่เสียบปลั๊กตัวนี้เข้าไปที่พอร์ต OBD นะครับ แล้วก็นะครับเก็บสายนะครับ เก็บสายตัวนี้ขึ้นสู่ หาเกจด้านบนนู้นได้เลยนะครับ ไม่ต้องตัดต่อสายไฟใดๆทั้งสิ้นนะครับ ตัวเกจตัวนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าตัว TS0 ตัวนี้นะครับ ดูค่าอะไรได้บ้างใน Suzuki Swift คันนี้นะครับ ตัวเกจตัวนี้จะ smooth นะครับ ใช้งานไม่หน่วงไม่ delay นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ก็คือวัดรอบจะอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวดูนะครับ นี่นะครับ วัดรอบจะ smooth นะครับ ไม่ delay นะครับ จะไปตามเท้าของไปกับรถเลยนะครับ อันนี้เลยนะครับ ก็จะมีความเร็วนะครับ มีทิศนะครับ บอกให้ว่ารถหันหน้าไปทางทิศอะไร อุณหภูมิหม้อน้ำนะครับ 88 องศา วัดรอบเครื่องยนต์นะครับ ตอนนี้อยู่ 600 กว่ารอบนะครับพอเราเหยียบนะครับ มันก็จะขึ้นไป 2,000 กว่าแบบนี้เลยนะครับ ก็จะมีแบตเตอรี่นะครับ ตัวนี้ 13.7 โวลต์นะครับ จะมีแถบหม้อน้ำให้ตรงนี้ด้วยนะครับ กรณีหม้อน้ำ อยู่ในระดับสูง ตัวแถบสีฟ้าจะขึ้นเปลี่ยนเป็นสีแดงให้นะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับการ ตั้งค่าต่างๆนะครับ ก็จะมีไฟ แถบสถานะสีฟ้าแบบนี้คือ บอกให้เรารู้ว่าเครื่องยนต์เราปกติอยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะลองนะครับ ผมจะลองตั้งวัดรอบดูนะครับ ให้วัดรอบนะครับ อยู่ที่ประมาณ 2,500 รอบนะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวเรา เพื่อจะ test ดูนะครับ ว่ามันเตือนอย่างไรนะครับ ตอนนี้ 2,800 นะครับ 2,500 รอบแบบนี้นะครับ ก็คือตั้งเตือนวัดรอบนั่นเองนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าเกจ TS0 เตือนแบบไหน สังเกตจากตรงนี้นะครับ ตอนนี้อยู่ 600 กว่ารอบนะครับ ตรงนี้อยู่ประมาณนี้นะครับ เราตั้งเตือนไว้ที่ 2,500 รอบนะครับ ก็มาดูนะครับ มันจะเตือนอย่างไรนะครับ เหยียบขึ้นไปนะครับ เนี่ยครับ เมื่อถึง 2,500 รอบนะครับ มันจะเกินเห็นไหมครับ ตอนนี้อยู่ 2,700 2,600 นะครับ เนี่ย เกิน 2,500 นะครับ เกจก็จะเตือนแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ไฟตรงนี้ก็จะกระพริบให้เรารู้ด้วยนะครับว่า นะครับ ว่ามันเตือนค่าอะไรนะครับ ประมาณนี้ แบบนี้นะครับ เมื่อเราปล่อยคันเร่งนะครับ วัดรอบต่ำกว่า 2,500 ก็จะกลับมาเป็นไฟสถานะสีฟ้าแบบนี้เลย สวยงาม มีนาฬิกาบอกให้ตรงนี้ด้วยนะครับ ตรงนี้เลยนะครับ มีนาฬิกาบอกให้นะครับ สวยแบบนี้ ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเกจตัวนี้นะครับ สามารถเปลี่ยนรูปแบบหน้าจอนะครับ ได้หลายรูปแบบ อันนี้หน้าจอแรกนะครับ หน้าจอที่2นะครับ หน้าจอที่3นะครับ หน้าจอที่4 smooth ทุกหน้าจอนะครับ เตือนทุกหน้าจอนะครับ นี่2,500 รอบนะครับ หน้านี้ก็เตือนนะครับ เมื่อความ วัดรอบเกิน 2,500แบบนี้เลยนะครับ ดูหน้าจอต่อไปนะครับ อันนี้เป็น vacuum นะครับ ก็คือแรงดันอัดอากาศของรถ เครื่องยนต์เบนซินนะครับ แต่ถ้าเป็นเทอร์โบก็จะเป็น boost แบบนี้นะครับ ก็จะมีความเร็วให้ตรงนี้บอกด้วยนะครับ นี่ก็เป็นหน้ารวมนะครับ บอกความเร็ววัดรอบเครื่องยนต์อุณหภูมิหม้อน้ำนะครับ แรงดันแบตเตอรี่ อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิง อุณหภูมิน้ำมันเครื่องนะครับ ระยะทางที่เราขับรถแล้วก็ทิศที่รถหันหน้าไปนะครับ มาดูต่อ อันนี้จะเป็น test ความเร็วนะครับ อันนี้เป็น test เบรกนะครับ สามารถ test เบรกได้นะครับ แล้วก็จะมี PID ก็คือบอกค่าต่างๆของรถ Suzuki Swift คันนี้นะครับ ว่าดูค่าอะไรของรถได้บ้าง OBD นี้ดูค่าอะไรได้บ้างนั่นเองนะครับ เมนูการใช้งานเขาเป็นภาษาไทยแบบนี้เลยนะครับ สามารถเข้าไปตั้งเตือนความเร็ว ตั้งเตือนวัดรอบนะครับ ตั้งเตือน ตัวเชื้อเพลิง ปรับเปลี่ยนเชื้อเพลิงนะครับ ตั้งค่าเทอร์โบนะครับ เวลานะครับ แล้วก็ตั้งค่าต่างๆได้นะครับ สามารถตั้ง ค่าเตือนหม้อน้ำได้นะครับ ปรับความสว่างหน้าจอได้นะครับ ตั้งได้นะครับ ปรับความคมชัดได้นะครับ นอกจากนั้นยังสามารถที่จะล้างค่านะครับ ก็คือการ ลบโค้ดนะครับ ล้างค่า DTC ได้ด้วยนะครับ เกจตัวนี้สวยๆนะครับ สินค้ารับประกัน 2 ปีเต็มนะครับ ตรงนี้นะครับ ท่านใดสนใจนะครับ อยากสั่งซื้อไปติดตั้งใช้งานกับรถของท่านนะครับ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมมาได้นะครับ ที่หมายเลข 0899695708 นะครับ ขับรถมาที่หน้าร้าน OBD SHOP นะครับ บริการติดตั้งให้ฟรีแบบนี้เลยนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายในการติดตั้งทั้งสิ้นนะครับ เราบริการให้ฟรีนะครับ ผมป๊อป OBD SHOP นะครับ ขอจบรีวิวนะครับ OBD รุ่น TS ZERO ตัวนี้นะครับ สินค้ารับประกัน 2 ปีเต็มนะครับ มีพร้อมจัดส่งนะครับ ท่านใดสนใจทักมาได้เลยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ